ตายไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ แม่งตายจริงๆแล้วเหรอวะ ฮะ ตาย มึงฆ่ามันเหรอ
ไม่ได้ฆ่าเข้ามามันก็เป็นอาการแบบนี้แล้ว
แล้วมันตายได้ไงวะ
ไม่รู้
เชี่ยเอ้ย พยานก็มีอยู่คนเดียวยังเสือกมาตายอีกเฮ้ย ไอ้จอร์จ มึงเฝ้ามันอยู่ มึงทำเหรอมันถึงตายอ่ะ
อ้าวโยนขี้ให้กูเลยไอ้เหี้ย ผมยังไม่ทำอะไรเลยพี่พวกพี่แหละทำอะไรผลัดกันเข้ามาในห้องจนผู้ต้องหาตายเนี่ย
เชี่ยไม่ตายอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบวะ
แต่ก่อนหน้านี้ไอ้แว่เด็กในทีมพี่เขามาต่อยผู้ต้องหา ผมอุตส่าห์เข้ามาช่วยห้ามเนี่ยพี่